เอาเดี๋ยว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 ถือกล้วยไปไหนคะเนี่ย
อ๋อก็เรื่องกล้วยๆเหมือนเดิมนะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมทำอะไรกับกล้วยกล้วยหวานเจี๊ยบ อันดับแรกนะครับผมจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับเรามาตีให้ฟูกันก่อนนะครับ นะครับได้ประมาณนี้แล้วก็เราใส่แป้งอเนกประสงค์นะครับผมจะใช้หนึ่งถ้วยตวงนะครับใส่ลงไปเลยน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะครับกลิ่นวานิลานะครับนิดหน่อยนะครับใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มือใหม่หัดทำนะครับบางทีผิดพลาดไปบ้างพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ทฤษฎีไม่ค่อยได้นะครับแต่ปฏิบัติเนี่ยโอเคได้อยู่นะครับ นะครับตามด้วยนมจืดนะครับผมจะใส่ทีละนิดนะครับประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ อาจจะหนักๆสักหน่อยนะครับเวลาเราตีอ่ะ ก่อนอื่นก็มาปอกกล้วยก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หั่นเป็น แบ่งกันนะครับสักสามต้นก็พอ สามชิ้นนะครับ นะครับก็ปอกกล้วยใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ชุบแป้งนะครับไฟกลางๆนะครับใช้ เรื่องกล้วยนะครับ เพื่อใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็ค่อนๆไปอ่อนๆนะครับ แต่ใช้ไฟกลางเลยบางทีอาจจะไหม้ได้นะครับบางทีเราพลิกไม่ทันนะครับ เอาไปพักไว้เสด็จมาได้ดีนะครับ หอมน่ากินมากเลยเพื่อนๆตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับ กับโรยตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยช็อกโกแลตนะครับ หอมหอมนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับ ผมว่าเด็กๆน่าจะชอบนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ กล้วยทอดนะครับสไตล์ฝรั่งนะครับใครมีน้ำผึ้งใครมีช็อกโกแลตใครมีสตรอเบอรี่หรือว่า นมข้นนะครับตามชอบเลยนะครับแต่พอดีผมใช้เนี่ยน้ำตาลอะไรลีซิ่งลีซิ่งนี่แหละแล้วก็ช็อกโกแลต นะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะครับว่ารสชาติมันยังไง ไปโรน อร่อยนะครับหวานนะครับช็อกโกแลตนะครับรสชาติกล้วยด้วยนะครับแล้วก็แป้ง น้ำตาลนะครับ ก็ลองไปทำดูกัน นะครับ หวานเจี๊ยบได้ใจนะครับของทานเล่นนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ